เปิดพิกัด 5 ที่เที่ยวยอดนิยมในจังหวัดฮอกไกโดที่ต้องไปเยือนสักครั้ง เริ่มจากเดินเล่นสบายๆที่ฟาร์มโทมิตะ ในเมืองนากะฟูราโนะชมทุ่งลาเวนเดอร์สีม่วงที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ซึ่งดอกไม้จะบานสะพรั่งในช่วงฤดูร้อน สวนสัตว์อาซาฮิยามะ มีไฮไลท์คือการชมขบวนพาเหรดของเหล่าเพนกวินสุดน่ารัก เดินลอดใต้อุโมงค์แก้ว ชมเหล่าเพนกวินและแมวน้ำ สัมผัสความโรแมนติกของคลองโอตารุ จุดแลนด์มาร์คดังของฮอกไกโด ยิ่งในฤดูหนาวก็จะมีการจัดงานเทศกาลแสงไฟ ริมคลองโอตารุด้วย ทั้งโรแมนติกและงดงามมากๆ ไปสนุกกันต่อที่โรงงานช็อกโกแลตชิโรอิโคอิบิโตะที่เป็นทั้งโรงงานช็อกโกแลตและสวนสนุกไปในตัว ท่านสามารถเดินเล่นถ่ายภาพบรรยากาศ หรือทำกิจกรรมเวิร์กช็อปก็ได้เลย และสุดท้ายต้องไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เบียร์ซัปโปโร เป็นแหล่งผลิตเบียร์ที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น มีซัปโปโรเบียร์การ์เด้นให้ได้นั่งจิบฟองเบียร์นุ่มๆ พร้อมอาหารชั้นยอด อย่างเนื้อแกะย่างแจงกิสคานที่เป็นอาหารท้องถิ่นของเมืองซัปโปโรอีกด้วย มีแต่สถานที่สวยๆ และน่าเที่ยวทั้งนั้นเลย ใครที่ไปเมืองฮอกไกโดอย่าลืมไปเช็คอินกันนะ